สวัสดีแล้วก็สบายดีพี่น้องนะครับชาวกระต่ายนะครับมื้อนี้ผม มาถ่ายให้เบิ่งชัดๆเนาะครับมีพี่น้อง หลายๆคน บอกว่าถ่ายในคอกแล้วมันจะมืดแน่เนาะครับ มื้อนี้ผมก็เลย <laughs> เอาทั้งแม่ทั้งลูกออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับแม่เบิ่ง มันสิมืดแน่เนาะครับเพราะว่าโซฟามันขัดมัน ก็คือ ชุดนี้คลอดทั้งหมดนี่6ตัวเนาะครับมีสีขาว3ตัวตายไปตัวหนึ่งนะครับช่วงมันร้อนๆแล้วก็สีนี่เนาะครับสีนี่หลายๆคนก็อาจสิสงสัยผมก็สงสัยคือกันว่ามันสิเป็นสีป่าบ่ที่จริงมันบ่แม่นสีป่ามันสิเป็นสีคือแม่เลยครับมันสิเป็นสีภูพาน2ครับสิเป็นสี น้ำตาลดำแต่ว่าตอนน้อยๆหลังเพิ่นสิเป็นสีนี้เนาะเข้ม แล้วก็มันสิค่อยจืดค่อยจืดไปเรื่อยเนาะครับคือจังพ่อกับแม่เพิ่นมาที่แรกๆก็สีออกเกือบๆเกือบๆจังซี่แต่ว่าสิจืดกว่านี้เพราะมันโตใหญ่กว่านี้เนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นภูพาน2เนาะครับสีคือพ่อคือแม่เลยครับ แล้วก็สิมีตัวนี้สิเป็นภูพาน3ครับ มื้อนี้เอามาถ่ายแจ้งๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับคือ ถ่ายในคอกนี่มันมืดพอมันมืดแล้วโทรศัพท์มันสิเปิด เป็นแฟลชอัตโนมัติเนาะครับกะซั้นมันก็สิบ่ชัดเนาะครับ มื้อนี้ก็เลย เอาออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็ เหลือทั้งหมดนี่5ตัวที่ใช้งานได้อีหลีก็คือ มีแค่3ตัวเนาะครับที่ใช้งานได้ ตัวขาวนี่สิเป็นผู้หนึ่งแม่หนึ่งเนาะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็3ตัวนี่ก็สิมี ตัวผู้2ตัวแม่หนึ่งผมจำบ่ได้แล้วว่า ตัวใดเป็นตัวผู้ตัวแม่ แต่ทั้งหมดนี่ที่ใช้งานได้นี่มี3ตัวตัวผู้2ตัวแม่หนึ่งนะครับ มี พี่น้องหลายๆคนทักเข้ามาถามเนาะครับว่ากระต่ายสีขาวขายบ่กระต่ายสีขาวขายบ่อยากได้กระต่ายสีขาว กับ ผมบ่อยากให้พี่น้องหลงประเด็นหรือว่าหลงทางเนาะครับถ้าเป็นกระต่ายดำภูพานเนาะครับตอนนี้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนาะครับ เพิ่นกำหนดกระต่ายดำภูพานนี่มีแค่3สีครับก็คือ ภูพาน1เป็นสีดำเนาะครับภูพาน2ก็สิเป็นนี่ครับ สีเทาดำคือจังแม่พันธุ์นี่ครับแล้วก็ภูพาน3ก็สิเป็นสีน้ำตาลดำนะครับ คือมีทั้งหมดนี่3สี บัดนี้มีผู้ถามมาว่าสีขาว ขายบ่สิเอาไปเฮ็ดต่อยอดเนาะครับก็คือ ผมบ่อยากให้พี่น้อง หลายๆท่านนี่หลงประเด็นเนาะครับก็คือภูพานมันมีแค่3สี ถ้าสีขาวนี่มันตีเป็นกระต่ายเนื้ออย่างเดียวนะครับ เพราะว่าสีขาวนี่มันเป็นสีสอดออกมาจาก พันธุกรรมต้นสายก็คือมีนิวซีแลนด์ไว้ แล้วก็มีกระต่ายพื้นเมืองของไทยแล้วก็มี Standard Red แล้วก็สิเป็น Flemish Giant เนาะครับ คือสีขาวนี่ขาวตาแดงนี่มันทะลุมาจากนิวซีแลนด์ไว้อยู่แล้วนะครับ สิมาตีเป็นดำภูพานแล้วก็เอาไปเฮ็ดสายต่อดำภูพานนี่ ผมบ่แนะนำเนาะครับแต่ถามว่าเอาไปเฮ็ดตีเฮ็ดเป็นสายกระต่ายเนื้อได้บ่เฮ็ดได้เลยครับแต่ว่าเอาไป เฮ็ดเป็นสายกระต่ายดำภูพานนี่ คือบ่แนะนำนะครับ ก็คือถ้าเป็นลูกสอดออกมาจั่งซี้ก็คือ ให้เฮ็ดเป็นกระต่ายเนื้อ ดีกว่าเนาะครับ แต่ถ้าผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดแบบว่า เป็น ต้นสายของกระต่ายเนื้อจั่งซี้เนาะครับ ก็ได้คือกัน บัดนี้ชุดนี้มีผู้ทักมาถามซื้อนำผมนี่ 4-5 คนครับ บัดนี้มี ครูเพิ่นอยู่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไป เฮ็ดเป็นต้นสายของกระต่ายเนื้อบ่เกี่ยวกับกระต่ายดำภูพานจั่งซี้เนาะครับผมก็เลยบ่ได้ขายเนาะผมให้เลาไปครับก็คือ เลาสิเอาไปเฮ็ด ต้นสายกระต่ายเนื้อชัดเจนเนาะครับผมก็เลยแบ่งให้เลาไป ก็คือให้ไปฟรีเนาะครับสีขาว2ตัวนี้ แล้วก็ อีก3ตัวนี่ผมก็สิเก็บไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ผมสิแจกให้ เกษตรกรเครือข่ายสำหรับผู้เลี้ยงกระต่ายดำภูพานนี่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่เพิ่นจองไว้เนาะครับก็สิมาคัดตัวเลือกตัวกันอีกเทื่อนึงนะครับว่าผมสิเอา ตัวใดไว้ผมก็สิเลือกไว้ก่อนนะครับผมสิเป็นคนเลือกก่อน <laughs> เพราะว่า รอบหน้าผมว่าผมสิบ่เอาเบอร์หูกับเบอร์หูทับผมสิเอา เบอร์หูทับกับสายภูตะวันสาย พีเสือลังกระต่ายดำภูพานแล้วก็พี่ฟาร์มนะครับผมสิทับผสมกัน3สายเพราะว่าต้นสายของผมที่ได้มาผมก็ได้มาจาก3บอนแล้วก็ จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอีกบอนหนึ่งเป็น4บอนนะครับ มื้อนี้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องฟัง เว้าเรื่องลักษณะสีลักษณะพันธุ์ของกระต่ายก็คือบ่อยากให้หลงสนหลงเงินเนาะครับว่า เสียวสีขาวนี่ไปเฮ็ดกระต่ายดำภูพานเป็นอีกเป็นดำภูพานคือกันจังซี่เนาะครับก็คือ ถ้าเฮาเลือกได้เนาะครับ ที่สิเอาไปต่อยอดเฮาก็เลือกตามที่สีศูนย์เพิ่นกำหนดมาครับก็คือสีดำสีเทาดำแล้วก็สีน้ำตาลดำบ่อยากให้หลงสนหลงเงินครับ ให้พี่น้อง พิจารณาเบิ่ง มีผู้ทักมาถามได้หลายสิเอาไปเฮ็ด กระต่ายดำภูพานสีขาวประมาณ <laughs> ก็มีคือกันเนาะครับ <laughs> ผมก็ บ่ได้แบ่งหรือว่าบ่ได้ขายให้ แต่ว่าผมให้ฟรีไป สำหรับผู้ที่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของกระต่ายเนื้อเนาะครับ เพิ่นสิเอาไปไขว้เฮ็ดกระต่ายเนื้ออันนั้นก็คือบ่ได้เกี่ยวกับ ดำภูพานผมก็เลย มันตอบโจทย์สำหรับกระต่ายเนื้อเนาะครับผมก็เลยปันให้เพิ่นโดยที่ บ่คิดเป็นมูลค่าเนาะครับก็คือ แบ่งปันให้ เกษตรกรไปเลี้ยง มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องสีแล้วก็ เรื่องลักษณะเด่นของกระต่ายดำภูพานเนาะครับก็คือ มาถ่ายให้เบิ่งชัดๆเพราะว่าปกติถ่ายในคอกเนาะครับในคอกมันหลังคามันต่ำเนาะครับมันมืดพอมันมืดแล้ว จั่งที่ผมบอกให้ฟังว่า มันสิเป็นแฟลชอัตโนมัติของโทรศัพท์มือถือเนาะครับ มันก็สิบ่เห็นสีมื้อนี้ก็คือมาเห็นสีแล้วครับคือนี่ครับมันสิเป็นสีภูพาน2เนาะครับเป็นสีเทาดำแต่หลังมันสิเข้มตอนแรกๆเนาะครับแล้วทีนี้มันก็สิค่อยจืดค่อยจืดจืดไปจืดมาก็สิประมาณนี้เนาะครับคือแม่เพิ่นนี่ครับ2ตัวเลย แล้วก็ตัวนี้ก็สิเป็นดำภูพาน3นะครับเป็นสีน้ำตาลดำ มื้อนี้มา อัปเดตให้พี่ให้น้องฟังประมาณนี้เนาะครับผม สวัสดีครับผม